สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิง Tien Tzu Hsueh การป้องกันโรคกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรา วันนี้หมอจะมาช่วยทุกคนทบทวน 5 สุขนิสัยในการป้องกันโรค 1. วัดอุณหภูมิร่างกายทุกวัน ไม่สบายต้องรีบพบแพทย์ 2. สวมหน้ากากให้ถูกต้อง หากสกปรกต้องรีบเปลี่ยน 3. ล้างมือให้ถูกวิธี อย่าสัมผัสตา ปาก จมูก 4. เว้นระยะห่างป้องกันการแพร่เชื้อ 5. หมั่นฆ่าเชื้อสภาพแวดล้อมมีการระบายอากาศที่ดี จากสุขนิสัย 5 ประการนี้ ช่วยให้เราพบอาการไม่สบายได้เร็วขึ้น และยังช่วยลดความเสี่ยงในการสัมผัสและติดเชื้อ การป้องกันโรคทุกคนล้วนมีความสำคัญ เรามาร่วมใจกันปกป้องสุขภาพซึ่งกันและกัน